เราจะต้องมีเบื้องหลังเอาไว้ให้พวกเราไปสืบค้น โอเคไหมอ่ะ ฟังนะครับ เราจะมาทำการสร้างเมนูให้กับ WordPress กันนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Backend เป็นส่วนของ Dashboard ของ WordPress ส่วนหน้านี้เป็นส่วนของเว็บไซต์ที่มัน Publish ไปแล้วที่มันเผยแพร่นะครับ เราจะไปสร้างเมนูวิธีการนะครับ วิธีการนะ เราก็กลับไปที่ Dashboard ก่อนนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปสร้างนะครับ ไปสร้างเพจหนึ่งเพจครับ ผมก็คลิกที่เพจนะครับ แล้วก็ add page ขึ้นมาครับ เป็นเพจที่สี่ แต่อันนี้ผมขอเลือกรูปแบบเพจก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมเลือกอันล่างเลยนะครับ เลือกล่างสุดเลย คลิกเข้าไป เสร็จแล้วผมก็ตั้งชื่อครับ สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เพื่อความสวยงาม เพื่อความเข้าใจดีกว่า เพจสี่นะครับ เพจสี่เสร็จแล้วผมก็ publish ไป publish ครับ กลับไปดูซิว่าเพจสี่ขึ้นไหมอ่าเพจสี่ขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมครับ เพจสี่ขึ้นมาแล้ว ไปดูส่วนของหน้าเว็บไซต์สิ มีไหม ไม่มี ไม่มีเพจขึ้นมานะครับ พอมันไม่มีเพจขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราจะทำยังไง เราก็ไปคลิกที่ การแก้ไขธีมนะครับ การแก้ไขธีม edit edit theme ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกที่ navigation นะครับ แล้วก็เลือกไปที่อะไรครับ action แล้วก็ edit ของ navigation นะครับ ก็จะได้รูปแบบเมนูของ WordPress นะที่เป็นเป็น default เมนูมาให้นะครับ ตรงนี้เราก็มาทำการคลิกนะครับ ตรงแถวแถวเพจสองเพจสาม sample เนี่ยนะครับ แล้วเราก็คลิกบวกเข้าไปนะครับ ก็จะมีเพจสี่ที่เราสร้างไว้เห็นไหม เราก็คลิกเพจสี่เข้ามาก่อน ตอนนี้เพจสี่มาแล้ว ผมคลิก save ครับ แล้วกลับไปดูที่ Front End ใหม่ ตอนนี้มันมีเพจสองเพจสาม Sample ใช่ไหมครับ ผม refresh หนึ่งครั้งครับ เพจสี่มาหรือยัง มาแล้ว พอมาแล้วเรากลับไปที่ Front End ใหม่ เอ้ยขอโทษ Back End ใหม่ เราจะไปทำการทำอะไรครับ เราจะไปทำการดึงโพสต์ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้มา เราจะดึงขึ้นมายังไง เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่เพจสี่เสร็จแล้วมันก็จะมี add sub menu มาให้ตามเมาส์ชี้นะครับ เราก็คลิกที่ add sub menu หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะบอกเพจเหมือนเดิมแหละตรงเนี้ยเราก็ไปคลิกที่ add block ใหม่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะมีมี widget มาให้ widget ที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการเรียก กลุ่มหรือว่า category ขึ้นมาแสดงใช่ไหมฮะเราก็ต้องเลือก category แต่ถ้าเราต้องการเลือก page link เราก็เลือกเพจถ้าเราต้องการทำเป็น sub menu ก็ sub menu ใช่ไหมครับหรือเราจะ browse ต่อก็ได้ เยอะแยะมากมายเลยสิ่งที่เราจะทำแต่ตอนนี้เราโฟกัสไปที่ category link ก็คลิกที่ category link ครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเลือกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น category ขึ้นมาตอนนี้อาจารย์มีสาม category ครับหนึ่ง uncategory ครับสองก็คือกลุ่มสอง สามก็คือการเลี้ยงแมวนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของ back end เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นตรงนี้ครับโพสใช่ไหม category ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มนะครับกลุ่มสองเห็นไหมครับกลุ่ม uncategory ครับแล้วก็กลุ่มนี้ใช่ไหมครับเราลองกลับไปที่หน้าของตรงนี้ใหม่อาจารย์ต้องการเรียกกลุ่มสองอาจารย์ก็คลิกที่กลุ่มสองครับเสร็จแล้วสังเกตดูครับเมนูของเรานะ navigation ของเราเนี่ยมันก็จะมี sub menu ขึ้นมาให้ว่ากลุ่มสองนะแล้วเราสามารถ add เข้าไปได้อีกนะครับ add เข้าไปได้อีกแต่ตอนนี้ผมสาธิตหรือว่านำเสนอข้อมูลให้พวกเราเนี่ยแค่นี้แล้วพวกเราค่อยไปต่อยอดเอาเองนะครับหลังจากนั้นผมก็คลิก save แล้วกลับไปดูหน้าเว็บไซต์ครับคลิกที่เพจสี่ครับแล้วก็เลือกกลุ่มสองครับเห็นไหมครับโพสต์ที่มันอยู่ในกลุ่มสองอ่ะมันก็จะมาแสดงที่หน้าเว็บไซต์ของเราละถ้าเราไปปรับใหม่บอกว่าให้ให้ออกไปอันนี้ออกไปครับโพสต์นะครับ all post เราบอกว่าให้กิจกรรมวันนี้กิจกรรมวันนี้ไปอยู่ในกลุ่มสองด้วยนะครับผม Quick Edit ไปเลยผมก็ไปติ๊กเลือก Category เป็นกลุ่มสองแล้วก็อัปเดตข้อมูลด้านล่างนี้นะครับเสร็จแล้วลองไป Front End ครับ Refresh ครับแล้วก็ลองเอาเมาส์ไปชี้ที่เพจสี่กลุ่มสองคลิกเข้ามาครับเห็นไหมครับจริงๆมันมาก่อนหน้านี้ละก็จะมีแมวพันธุ์พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ศรีสวัสดิ์แล้วก็กิจกรรมวันนี้จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยโอเคไหมครับอันนี้คือการสร้างเมนูในตัวของ WordPress นะครับโปรดติดตามตอนต่อไป